สุดยอด BLACKPINK มีผู้ติดตามมากกว่า แปดสิบ ล้านคน กลายเป็นศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน YouTube สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อวันที่ ห้า กันยายนตามเวลาเกาหลีใต้ค่ะ BLACKPINK มีผู้ติดตามมากกว่า แปดสิบ ล้านคนแล้วนะคะ ในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ มีชื่อว่า BLACKPINK ค่ะ ทำให้พวกเธอได้กลายเป็นศิลปินคนแรกที่บรรลุเป้าหมายนี้ ในช่อง YouTube BLACKPINK นะคะ มีผู้ติดตามเกิน แปดสิบ ล้านคนค่ะ นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกค่ะ เมื่อประมาณ หก ปี สาม เดือนนะคะ เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนในปี สองพันสิบหก อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยการเปิดตัวอัลบั้มชุดที่สอง เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ คาดว่าพวกเขาได้มีการทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่ง พวกเขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากมีการปล่อยมิวสิกวิดีโอ PinkVenom ค่ะ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ในทางกลับกันค่ะ พวกเขาก็จะปล่อยอัลบั้ม BORNPINK ในวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ BLACKPINK มีการปล่อยทีเซอร์แรกนะคะสำหรับเพลงไตเติ้ลอย่าง Shut Down ค่ะ ได้ปล่อยทีเซอร์คอนเซปต์ที่น่าทึ่งค่ะสมาชิกค่ะก็มีความสวยแตกต่างดุดัน fierce ขั้นสุด แต่ละคนนะคะก็ดูสวยแบบเหลือเชื่อค่ะ ขณะที่มีการผสมผสานแนวคิดที่ดูแตกต่างกัน ดูเก๋ไก๋นะคะ ดูทรงพลังสง่างามที่แตกต่างกันสำหรับเพลง Shut Down ค่ะ อัลบั้มชุดที่สองของ BLACKPINK จะปล่อยในวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ตามเวลา เค เอส ที แฟนๆก็มารอดูทีเซอร์ต่อไปนะคะ ว่าจะตื่นเต้นกันขนาดไหน
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ